สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของสัญญาณกันขโมย Super One Way นะครับ ตัวนี้ติดเข้ากับรถนะครับ Kawasaki Ninja 300 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นปี 2015 เลยคันนี้งามงามงามสวยมากนะครับ เพิ่งออกเลย เพิ่งออกมาได้ 2 วันใช่ไหมฮะ ก็มาติดทีนี้ ก็มาดูการทำงานของตัวกันขโมยก่อนนะครับ ในส่วนของการขโมยนะครับ เรามีล็อกด้วยกัน นะครับสองแบบคือล็อกแบบมีเสียงนะครับสำหรับ ตัว Ninja นะครับ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าในส่วนของการ ติดตั้งสัญญาณการขโมยนี่สำหรับ Ninja 300 นี่เราไม่ได้ทำการตัดต่อสายไฟนะครับสำหรับ AutoRoute นี่จะมี ส่วนของปลั๊กนะครับที่ทำไว้ตรงรุ่นสำหรับ Ninja 300 หรือ Ninja 250 โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ตรงนี้ก็ซื้อไปติดตั้งเองได้ เรามีวิธีการติดตั้งให้ในคู่มือพร้อมกับคลิปวิดีโอในส่วนของการติดตั้งด้วยนะครับ ซึ่งต้องหาดูในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนดูวิธีการใช้งานก่อนในส่วนของสัญญาณการขโมยนะครับ เราล็อกนะครับ ล็อกแบบมีเสียงธรรมดากดล็อกตรงนี้กดครั้งนึง นะครับ เมื่อมีใครมาโดนรถนะครับ ตรงนี้ทำการติดตั้งในส่วนของไฟ LED ด้วย ซึ่งเป็นส่วน ออปชันของตัวกันขโมยเรานะครับ ซึ่ง จะ แสดงนะครับในส่วนของการกระพริบทุกครั้งเมื่อมีการกดล็อกนะครับ เมื่อมีใครมาโดนรถ รถจะทำการร้องนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณในส่วนของไฟเลี้ยวกระพริบขึ้นมานะครับ ส่วนถ้ามีใครนะครับ รถก็จะร้องแล้วถ้าเผื่อโดนแบบต่อเนื่องนะครับ ถ้าโดนต่อเนื่องนะครับ เหมือนมีคนมาโดนรถเราเนี่ย รถมันจะร้องทันทีนะครับ โดน2ครั้งติดต่อกันนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเรากดปุ่ม ล็อกตัวบนอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้เสียง ร้องตรงนั้นเนี่ยดับไปนะครับ แต่ว่าในดูของส่วนของการขโมยก็จะยังคงทำงานอยู่พร้อมที่จะ ร้องใหม่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการขโมยล่ะ แล้วมันการขโมยยังไงได้บ้างนะครับ นอกจากจะร้องแล้ว ตรงนี้ถ้าเผื่อมี ขโมยนะครับ มาเห็นเบ้ากุญแจโอ้โหเป็นแบบนี้ด้วยไม่มีที่ปิด ก็ชอบเลยขอลองหน่อยเถอะตัวทีแทงเข้าไป นะครับ สตาร์ทไม่ติด จะสังเกตว่าเมื่อกี้ไฟมันขึ้นมานะครับ แล้วพอการขโมยทำงานตัดระบบนะครับสวิตช์กุญแจ ไฟที่ไมล์รถก็จะหายไปด้วย นั่นคือ ระบบได้ตัด ระบบไฟฟ้าออกไปแล้วนะครับ โจรจะไม่สามารถขโมยรถเราได้ พร้อมส่งเสียงร้องนะครับ เสียงดังเลย โจรก็จะหนีไปในตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูล็อกแบบปิดเสียงกันบ้าง ล็อกแบบปิดเสียงให้กดปุ่มบนนี่จะกด2ทีติดต่อกัน นะครับ เวลาใครมาโดนรถเรา ไม่มีเสียงแล้ว นะครับ ก็จะขึ้นโชว์แต่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟ LED ก็จะกระพริบด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ในส่วนของโหมดของ ตรงนี้นะครับแพร่อีกทีนึงก็จะเห็นว่าไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วมันดังตอนไหนนะครับ ในส่วนของการล็อกแบบปิดเสียงจะดังนะครับ ต่อเมื่อมีคนมาทำการ โจรกรรมรถโดยการบิดไปที่ออน เห็นว่าเมื่อกี้นะครับ ระบบของตัวสวิตช์กุญแจก็ตัดระบบไฟฟ้าออกนะครับ ในส่วนของการขโมยจะตัดระบบไฟฟ้าออกเลยทำให้ไม่สามารถสตาร์ทได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการล็อกแบบปิดเสียงก็ จะเป็นลักษณะของการทำงานแบบนี้นะครับ คือเงียบตลอดจะดังก็ต่อเมื่อมีการมาบิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็แนะนำให้ไปจอดใน จอดแบบปิดเสียงเนี่ยใน ลานจอดรถนะครับ ตามห้างอะไรที่มียามรับบัตรชัดเจน พวกนี้ก็จะ ไม่กระทบกระเทือนไม่ส่งเสียงนะครับ เวลา ผู้จอดรถคันอื่นเมื่อมาโดนรถเรานะครับ ในส่วนของ การสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยสำหรับ Ninja 300 ที่จริงตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ ก็อันนี้ก็ให้ข้ามไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ส่วนปุ่มที่4นะครับ จะเป็นปุ่มของการเรียกหาตัวรถเวลาเราไปจอดอยู่ตามห้าง ตามลานจอดรถหรือตลาดอะไรก็แล้วแต่เราหาจำไม่ได้เราก็กดเรียกเขาว่ารถอยู่ตรงไหน ครับผมเจอแล้วเราก็กดปุ่มล็อกเหมือนเดิมเพื่อให้มันเงียบไปนะครับ แล้วก็กลับมาถึงตัวรถปุ๊บเราก็ค่อยปลดล็อกแล้วไขแจไปนะครับ อีกนิดนึงในส่วนของตัวการขโมยนะครับ ตรงนี้ ถ้าหากเราไม่ได้ล็อกรถหรือไปจอดหน้าเซเว่นก็ตามหรือที่ไหนก็ตามแล้วไม่ได้ล็อกรถมีโจรมาขโมยรถเราไป ครับ เมื่อโจรขโมยรถเราไปเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะสั่งดับเครื่องยนต์ได้นะครับ ถ้าเป็นโจรนะครับ เป็นโจร ให้กดปุ่มนี้ได้เลย คือกดปุ่ม ล็อกนะครับ เมื่อกดปุ่มล็อก สัญญาณการขโมยจะดังต่อ โจรยังสามารถไปได้นะครับสักแป๊บหนึ่ง พอถึงจังหวะวอวีวอนะครับ หน้าจอจะดับลงสตาร์ทไม่ติด ทำไมไม่ได้ ถึงจังหวะวอวีวอเครื่องยนต์จะดับลงนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถกลับมาสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ใหม่นะครับ ตรงนี้ โจรไปอยู่ตรงไกลๆแล้วมันเอารถเราไปไม่ได้ ก็จะทำการทิ้งรถเราแล้วเราก็ค่อยตามไปปลดล็อกแล้วเอารถเราคืนมานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ ในส่วนของคร่าวๆนะครับ ในส่วนของการขโมยของ AutoRoute สำหรับ Ninja 300 ครับ ขอบคุณครับ